สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟเพื่อไปดูสถานีรถไฟที่เปิดใหม่ในนิวยอร์กนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถไฟแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้ช่วงโควิดอะทุกคนจะต้องใส่แมสตลอดเวลาเนอะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเวลาขึ้นรถไฟหรือว่าขึ้นรถบัสต่างๆนะคะ สถานีรถไฟที่เราจะไปดูวันนี้นะคะทุกคน เขาก็เพิ่งเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็นสถานีเปิดใหม่ค่ะ ก็ยังไม่เคยไปดูเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟอันเก่าแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเห็นว่าสภาพมันก็จะค่อนข้างเก่าเนาะ แล้วก็ข้างหลังผึ้งนะคะ เห็นไหมเอ่ย เราก็จะเห็นคล้ายๆกับโฮมเลสเนาะ หรือว่าคนไร้บ้านอ่ะ บางทีอ่ะเขาก็จะมาแบบอาศัยอยู่ตามแบบ สถานีรถไฟแบบนี้นะคะ
The E R F Niagara Falls or Page South. Passengers should proceed to trackside.
อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ซื้อตั๋วของที่นี่นะคะ เราอ่ะสามารถแบบมาซื้อได้ที่กับแบบพนักงานเลยนะคะ หรือว่าเราอ่ะจะซื้อที่แบบตามตู้ก็ได้นะคะ ซึ่งตู้อันเนี้ยมันก็จะแบบมีรอบๆที่นี่เลยนะคะ
Attention please. Amtrak. Attention please. This is a boarding call for Amtrak Pensalvenia.
และสำหรับความทันสมัยของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็ได้แบบพุทแบบเหมือนจอมอนิเตอร์เนาะตามเสานะคะ เพื่อให้ผู้คนน่ะได้ดูนะคะ ตารางเวลารถไฟที่เนี่ยจะไปไหนกันบ้างเอ่ย ก็คือแบบจะมีแบบทุกเสาเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ไว้สำหรับรอรถไฟนะคะ
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it,
สำหรับตรงนี้ นะคะก็จะเป็น Amtrak เนาะเป็นรถไฟที่ว่าเราอ่ะสามารถไปได้ทุกที่ในอเมริกาเลยนะคะ
I wanna see it.
ไม่ว่าจะเป็นแคลิฟอร์เนีย ฟลอริดา บอสตันนะคะ
We time, you I know how to make me feel right. I can't.
เดี๋ยวเราก็จะไปดู food court นะคะ หรือว่าศูนย์อาหารที่นี่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะอ๋อศูนย์อาหารเขายังไม่เปิดค่ะเขาจะเปิดอีกทีก็เป็นแบบเดือนตุลาคมนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้เดินรอบๆชั้นหนึ่งกันแล้วเนาะแล้วเราจะขึ้นไปชั้นสองกันนะคะสำหรับในส่วนของชั้นใต้ดินนะคะ มันก็จะเป็นชานชาลานะคะ เราก็ไม่ได้ลงไปให้ชมกันเนาะ เพราะว่ามันจะต้องเหมือนแบบซื้อตั๋วก่อนนะคะ เราถึงลงไปได้นะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับชั้นสองนะคะ มันก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งเนาะที่เขาอะเชื่อมต่อกับชานชาลานะคะ ชานชาลาที่เนี่ยคือมันเยอะมากๆเลยนะ เวลาที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะบอกนะคะว่าหมายเลขชานชาลาที่เราได้อะคือเลขอะไร เราก็ต้องไปรอที่ชานชาลานั้นนะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถไฟนะคะตอนนี้เราก็แวบออกมาข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ ก็อยากให้แบบเพื่อนๆได้ดูข้างนอกของนิวยอร์กเนาะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้พามาดูบรรยากาศ รอบๆสถานีรถไฟล่าสุดของนิวยอร์กกันนะคะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผึ้งทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวผึ้งจะพาไปไหนก็ยังไงก็เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ